สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาจ้า วันนี้ก็มาถึงบ้านพี่โน ไม่ใช่บ้านพี่นัทกับพี่เพชร เดี๋ยวนะคะ เราก็จะขนของลงกัน เพื่อนเอาผงให้เอาลงไปให้เอื้อยหรือบอยัง ของเจ้าคือลายเท่าละ นี่แหละเอาลงไปเลยค่ะ อันนี้นะเสื้อผ้า
ทำงานนี่นะ
กระเป๋าไว้นั่น
อืม
เอาผงมาให้เอื้อย
นี่เข้าไปข้างหลัง
เอาลงมาหมดก็ได้ผงนะของ
ของพี่เพชร นี่ครูติ๋ว เอาไว้หลังอะไรลืม
ใส่เกิบผ้าใบไปดีกว่า เดี๋ยวเอาเอารองเท้าผ้าใบลงมาก็ได้เพื่อน เดี๋ยวไปเอาลงด้านนู้นปะ
แล้วก็ไว้ไหนก็ได้มันก็อยากเปลี่ยน
โอเคโอเค
ก็แล้วค่อยไว้ข้างหลัง อืมเปลี่ยนมั่ว ไป เป็นของเมียปะ
พี่อะ พี่จะเอากี่อัน แต่นั่นนั่น อ๋อพี่เอาอันไหนล่ะ เออก็นั่นแหละร้อยเท่าไหร่ร้อยหกสิบเก้าบาท
โอเคเดี๋ยวตั้งให้
นี่เด้สีเขียวเข้มมาเลยดาวนี่นะของของเราไงที่ซื้อ
แล้วนี่ของเขาของพี่นัทใช้ดี
พี่เอาอะไร
ดาวนี่ไง
อันนี้
อันนี้น่ะไม่มันมันบอกว่าแบบตากในร่มมานะหนูก็เลยลองไป
ของเราใช้แต่บีท
เพราะว่าแบบซักผ้านี่
เขาเรียกอะไรผงซักฟอกบ่อยไอซีว่าเมื่อเช้า
ผงซักฟอกค่ะ
เขาไม่ให้เรียกว่าแฟบ เรียกว่าแฟบแล้วมันแก่
<laughs>
จะบ่งบอกถึงอายุ
เอา
ว่าเราอายุเท่าไหร่
เอาไว้นี่นี่ก่อนก็ได้โอ้โห น้องพี่เบียร์ใช่ไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวมีเงินจะซื้อเตียง
แล้วไม่เบียร์นอนเต็นท์ไว้นะพี่
ไม่เดี๋ยวผ้าม่านมาแล้วครูติ๋ว
นอน
อืม
ผ้าม่านมาแล้วจะสวย
เอาไปด้วยเปล่าเนี่ย
เอาไว้น้องไปเต็นท์ไทย
อะไร
ไม่ห้องเราจะมาจัดห้องอะไร
แต่มองอะไรยัง
อืม
ใช่เราจัดสถานที่
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็
สนามรบกัน
เดี๋ยวก็ ฮะ
จัดสนามรบตอนเย็น
เอียง
อีหยัง
อ้าวสนามรบไง
ลอดบึ้มบัมบึ้มบัมบึ้มบัม
เออ
โอ้ยบึ้มบัมบึ้มบัม
อื
วิววิวไปไปไป
ม
นี่ครูติ๋วเนี่ยหนูใช้แป้งเนี่ยครูติ๋ว
ได้หรือเปล่า พี่
แป้งอันนั้น
เรียกเรียกว่าหนูเลยพี่
โอ้ โอ้ยคุณเขาอยากเป็นหนูเนี่ย เนี่ยเนี่ยทาแป้ง
แป้งอะธนาคารใช่ไหมพี่อืม
ทาราคาของพ่อมัน โอเค ให้จบแล้ว
หนูแต่งตัวนะคะขนของลง
โอ้ ยอยากเป็นหนูเห็นไหมรวดเร็วและทันใจ อ่ะหัวเอากระเป๋าให้สองใบเลยบอกไอใบนี้มันจะกว้างหน่อยนะเอา ใส่ใบนี้ก็ได้
บรรยากาศของวันนี้อ๋อ
เอาใครเอาแป้งลงให้ค่อยอ๋อ เอาแป้งลงให้ค่อย ทาหน่อยมันได้ยิน
ตุ๊ดโอเคนะคะ ก็เดี๋ยวจะเดินทางกันแล้ว เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ